สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ห้องประชุมราชาวดี โรงเรียนสตรีพัทลุง ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เดี๋ยวจะแวะเข้าไปเยี่ยมเยือนการประชุมเสวนากันเรื่องสุขภาพ จะเป็นยังไงนั้นติดตามผมมานะครับ
ใต้อะ ใต้ ใต้เนาะผมว่าคนกรุงเทพนี่แหละวันนี้
คนคนปันลุง
เถียงผมไหมอ่ะ
คนปันลุง
โอเคหยอกหยอกนะอ่าเขาเรียกว่าเป็นการรีเล็กนะครับก็อยู่จังหวัดสตูลนะครับตั้งเดิมนะครับและตอนนี้ก็มาปักหลักที่จังหวัดพัทลุงเพื่อทำธุรกิจเอเดน เอเดนวันเดอร์แลนด์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมฮะ ตบมือได้เลย ขอแนะนำนะขอแนะนำ นะครับก็คือนี้เจ้าของ เจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของบริษัทนะครับก็คือคุณมนูนนะเบนสามะและก็คุณนูริยะเบนสามะนะครับประสบการณ์ของการทำธุรกิจเนี้ยมาสามสิบปีนะครับและก็ปัจจุบันนี้ก็ถือว่ารวยมาก รวยมากแล้วก็มากมากด้วยนะครับจากคนที่พื้นเพ ผมกับท่านเนี่ยก็เป็นเพื่อนกัน นะครับอยู่ในวงการธุรกิจด้วยกัน นะครับแต่ท่านเนี่ยก็เลยไปทำธุรกิจนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เดือนประมาณ เกือบยี่สิบล้านนะครับติดต่อกันสองปีเต็ม
ตัวดิฉันเองขอแนะนำนิดนึงนะคะดิฉันดรนาราการบุญนวลค่ะ ตกใจนะคะ ดีใจด้วยนะดร อย่าอย่าอีด็อกเตอร์นะอย่าอีเจ้าลำปั๊มนะ อันนี้นะจัดเจนค่ะ ฉันเป็นศิษย์เก่าที่นี่โรงเรียนสตรีปัตตาลุง ฉันดีใจค่ะพอคุณครูเชิญมาฉันค้นพ้องเลยถ้าไม่มีโรงเรียนนี้ฉันก็ไม่ได้มายืนตรงนี้ฉันก็มาโรประโยชน์ไหนอาจจะเดี๋ยวเอานะบอกไม่โตนะแต่ว่าเนี่ยพอได้โยโรงเรียนสตรีตอนหมอเรียนตรงนี้นะคะหนอตอนนั้นฉันโยหมอนึงเรียนถึงหลังนี้ก็ไล่ไปแล้ว ซึ่งมันเป็นความทรงจำมาทุกช่วงของเราว่าเรามาเยี่ยมโรงเรียนสตรีที่ได้นำพาความรู้ให้เรานำพบเพื่อนเพื่อนแต่ไม่แต่เป็นที่เพื่อนจะเป็นอะไรนี่กันนะวันนี้เราก็อายุที่ ยี่สิบห้า เราตั้งหมาว่าแก่ค่ะอยากแก่ไหมคะ ไม่ค่ะเห็นไหมไม่มีใครอยากแก่อยากสู้อยากเศร้าฉันเลยถือเศร้าลำปั๊มตัวเลยอย่างน้อยๆถึงแก่แล้วก็แก่เศร้าลำปั๊มนะ ถึงความเศร้าความแก่มันก็มีเหมือนทุกคนก็จะอยากเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ทุกคนมีนะคะแต่ว่านั่นเลยค่ะ เกิดมาแล้ว ไม่อยากแก่อยากเป็นคนนุ่มสาวนุ่มสาวทำปรือ เราก็เหมือนเทโยโย่โรโรกันเกิดถึงกะแหวกว่ากินนมหัวน้ำเดือนนะก็ยังไม่ได้กินนะพี่เดือนมาเจ๊เดือนยาเดือนเดียวก็กินน้ำคนว่ากินนู่นนี่กินนั่นจนกระทั่งว่าเราเติบเต้าเองผมที่เองเคยพ่อ เราเล่ากันเราเล่นได้เลยใช่ไหม เออดีว่านี่มันกำลังถึงตังใช่ไหมทุกคนไปโยกกันได้ทุกวันนี้ บอกเรื่องพันนี้เป็นไงก็แต่งงานกัน ถ้าไม่แต่งงาน โลกนี้ก็ไม่มีประชากรเพราะฉะนั้นการแต่งงานร่างกายต้องสมบูรณ์ต้องแข็งแรงต้องมีกล้ามใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเดี๋ยวจะให้ไปตอบโจทย์เราซื้อไม่นี่เข้าไปแล้วในกล่องอยู่ไหนจะกล่องที่ อ่านี่แหละ ไอ้นี่มันเป็นตัวเติมเต็มนะพี่น้องนะ เอ่อเทโลเมียร์คืออะไรดูในบอร์ดก็ถามว่าเทโลเมียร์เทโลเมียร์ก็คือ อายุของเรานี่ค่ะ อายุอายุของเซลล์อายุเซลล์สั้นชีวิต พ่อว่า แก มันก็ฮอดลงมาทีทีที เปื่อนฮอตละไม่เปื่อน ฮอตละไม่เทโลเมียร์เตอร์
พอพอเจอนิดนึงพอเติมกันแล้ว
อ่า
ที่สภานะคะนี่ที่สภาค่ะ
ที่สภา เราจะได้รวยกันแบบสภาใช่ไหม อ่า ใช่
โอ้ไอเดียดีมาก
เราจะรวยกันแบบสสแต่เราไม่ใช้นี่
ซึ่งทีนี้นะพ่อรู้จักน้อยๆแล้วตัวเดียว มี